สวัสดีครับพบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับวันนี้เสือนำมีดหลากหลายนะครับ คมดุจใบมีดโกนนะครับผม ยิ่งกว่านะครับ <laughs> เล่มที่1นะครับเป็นเหล็กรางโบราณนะครับเป็นเหล็กรางเล็กนะครับเป็นรางสมัยโบราณนะครับอายุเกือบ100 ปีครับผม สร้างเป็นมีดพกเล็กนะครับผมกระถาดคลัดลักนะครับเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับน้ำหนักเบานะครับ ยาวใบยาวอยู่ที่ 5.4 กว้าง 1.4 นะครับสัน 4 มิล นะครับน้ำหนัก150 กรัมนะครับผม เป็นเหล็กรางนะครับ ด้ามพันด้วยเชือกนะครับ ถักลายสวยมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงพกใส่กระเป๋านะครับน้ำหนักเบานะครับ พกพาง่ายนะครับผม คมครับ คมสุดๆเลยนะครับ แล่ซอยนะครับผมได้หมดนะครับสับ คมสุดๆแถมฝัก PVC ราคาเพียง เล่มละ 600 บาทนะครับเล่มที่1ครับ เล่มที่2ที่3นะครับผมสร้างจากใบตัดคอนกรีตนะครับผม นี่ผมเอาใบตัดเล็กมาให้ดูก่อนนะครับ สันประมาณ3 มิลนะครับผม ใบยาวอยู่5 นิ้ว 2 หุนกว้าง 2.7 นะครับผม สัน 3 มิลน้ำหนัก250 กรัมครับ ด้ามอยู่ที่5 นิ้วนะครับผมออกแบบมาสำหรับงานแล่โดยเฉพาะ งานแล่ปลานะครับแล่เนื้อวัวนะครับได้หมดนะครับ ความคมนะครับยิ่งกว่าใบผ่าตัดอีกนะครับ คมเพราะว่าคมของมีดเล่มนี้นะครับเป็นคมมีดเชฟนะครับผม คมจะไม่มีเต้านะครับผม การเชือดการเฉือนนะครับผมก็จะคมจัดสุดๆเลยนะครับผม สำหรับเหล็กตัวนี้เลยนะครับ ใบตัดคอนกรีตนะครับผม นี่ครับ ราคาอยู่ที่600 บาทนะครับมีเล่มเดียวเท่านั้นนะครับสัน3 มิลครับ เล่มที่3นะครับราคาเดียวกันนะครับแต่น้ำหนักอยู่ที่200 กรัม ยาวอยู่ที่7 นิ้ว 3 หุนกว้าง2 นิ้วสัน3 มิลนะครับผมน้ำหนัก600 กรัมนะครับผม ด้ามเป็นปลอกเหล็กเข้าด้วย epoxy แข็งแรงนะครับผม จะคมแค่ไหนนะครับดูกันก่อนเนาะ นะครับผมคมไวมากเลยนะครับผม ลากช้าๆให้ดูเลยนะครับ มีดไม่คมนะครับไม่สามารถตัดกระดาษได้นะครับผม สวบ นะครับสวยมากเลยนะครับสำหรับมีดแล่เนาะ นะครับคมบางหวานมากเลยนะครับ ไม่มีเต้าเลยนะครับ ต่อไปเป็นมีดฟันอเนกประสงค์นะครับผม ตรงนี้จะมีร่องนะครับผมสร้างจากเหล็กตัวนี้ครับ บาร์ยนต์นะครับสตีลนะครับของเยอรมันนะครับผมแท้ด้วยนะครับจะมีร่องบาร์นะครับผม ใบยาวอยู่ที่11นิ้ว4หุนกว้าง 1.6 สัน4มิลมีร่องนะครับเป็นหลักฐานว่าเป็นบาร์สตีลของเยอรมันแท้นะครับบาร์สตีลนะครับผม ด้ามอยู่ประมาณ5นิ้วครึ่ง6นิ้วครับผม เข้าออกฟ็อกซี่นะครับ ความคมนะครับผม ใบยาว11นิ้ว4หุนกว้าง 1.6 สัน4มิลน้ำหนัก400กรัม นะครับความคมครับ ความคมครับ คมจัดมากเลยนะครับ คมหวานเลยนะครับ ออกแบบมาสำหรับฟันนะครับผม เป็นเหล็กหายากนะครับผมแค่บาเก่านะครับเสือได้มาก็ราคาใบเก็บ500 บาทเลยนะครับ สร้างมีดได้ไม่กี่เล่มเองนะครับ เล่มสุดท้ายเล่มที่5นะครับยาวอยู่ที่12นิ้ว6หุนกว้าง 1.4 สัน4มิลน้ำหนัก4ครับ นะครับหลังมีร่องบาร์นะครับตัวนี้จะยาวกว่านะครับ ฟันได้นะครับสับลาบได้หมดเลยนะครับน้ำหนักพอประมาณนะครับไม่มากนะครับ400กรัม ความคมจะขนาดไหนเนาะนะครับ ลากจะช้าให้ดูเลยครับ นะครับ ลาบฟันซอยเนื้อย่างนะครับผมหน่อไม้นะครับ ทำน้ำพริกได้หมดเลยนะครับ คมจัดนะครับยิ่งฟันนี่คืออันตรายเลยนะครับตัวนี้ยาวถึง12นิ้ว6หุนนะครับผมมีทั้งหมดจำนวน5เล่มนะครับสนใจเล่มไหนทักทายกันมาเลยนะครับ 0897560208 นะครับผมสำหรับวันนี้เสือเสริฐขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามคลิปต่อไปเหล็กหายากด้วยนะครับขอบคุณครับ